สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง BACKWARD GUNJOLO ครับ ก็ตอนนี้อยู่กับผมครับกันครับในรายการสาระเลวนะครับ วันนี้ก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ หลังจากที่ผมได้ลงคลิปอ่าเมื่อประมาณ สัก อาทิตย์ที่แล้วนะครับไปนะครับ ก็คือคลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับก็ได้มีอ่าคอมเมนต์หนึ่งนะครับ นี่นะครับ ไม่ใช่คอมเมนต์หนึ่งละประมาณสองนะครับเขาบอกว่า เขาอยู่โลกคู่ขนานครับนี่แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งว่าเขาอยู่โลกคู่ขนานเหมือนกันอ่ะ ทีนี้ผมเลยจะแบบจะลองมาหาคำตอบว่าโลกคู่ขนาน คืออะไรยังไงนะ โอ้แบตจะหมดด้วยและเรารวดเร็วกันเลยนะครับ เริ่มนะครับ โลกคู่ขนานหรือจักรวาลคู่ขนานนะครับ ก็คือมีตัวเราอีกคนหนึ่ง ที่อยู่ บนโลกอีกหนึ่งโลก ก็คือเป็นแบบ มันเป็นแบบยังไงล่ะ แฝดของเราอีกโลกของโลกหนึ่งอ่ะอ่ะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับโลกคู่ขนานคือแบบ นี่ครับ ทุกอย่างจะเหมือนกระจกเลยนะครับ ถ้านายกบนโลกดื่มกาแฟนายกบนโลกคู่ขนานที่หน้าตาเหมือนกันก็จะดื่มกาแฟ นี่ที่เขาบอกมาในเว็บนะครับ แต่ทั้งนี้ ทั้งนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเพียงทฤษฎีหนึ่งเท่านั้น ซึ่งทฤษฎีที่เกี่ยวข้องยังไม่มีข้อสรุปยืนยันได้และคงเป็นเรื่องยากที่จะศึกษาจนเสร็จสิ้น เพราะจักรวาลกว้างใหญ่เป็นอนันต์ และความรู้ก็มีเป็นอนันต์น่าก็คือยากที่จะศึกษาแบบว่าฟันธงได้ว่ามันมีจริงๆนะครับ ซึ่งโลกคู่ขนานแบบควอนตัมนะครับ ซึ่งพัฒนามาเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยนักฟิสิกส์ชื่อ ดอกเตอร์ฮิว เอเวอร์เรตนะครับ เพื่อแก้ปัญหาทางเทคนิคในทฤษฎีควอนตัมด้วยการสมมุติว่ามีโลกคู่ขนานอยู่ การวัดสำหรับควอนตัมเป็นเรื่องของโอกาสและความเป็นไปได้ของความจริงต่างๆมากมายนับไม่ถ้วนโดยทุกๆเหตุการณ์ใดที่มีทางเลือกมากกว่าหนึ่งเกิดขึ้นในทิศทางตรงข้าม ขึ้นมาเสมอและแตกออกเป็นไม่รู้จบนะครับ ก็จะเหมือนใครดูเคยดูอเวนเจอร์ก็คือแบบ โลกคู่ขนานน่ะ อืม แตกออกเรื่อยๆ มันสมมุติเราวันนี้เราหิวน้ำแต่โลกจริงเรากินน้ำโค้กโลกคู่ขนานเราจะกินน้ำแดง น้ำส้ม น้ำเขียว น้ำเหลือง น้ำหวาน น้ำแกงใส อะไรมันจะแตกไปเรื่อยๆ นี่ก็คือโลกคู่ขนานแบบควอนตัม เหมือนเหมือนที่เราดูอเวนเจอร์
นายจะเข้าไปอยู่มิติความเป็นจริง
ทีนี้ครับโลกคู่ขนานเนี่ยมันจะมีมันมันผมผมไปเห็นทฤษฎีหนึ่งคือมันจะมีความเกี่ยวข้องกับอาการเดจาวู คือผมจะเอารวบกันเลยนะสองอย่างนี้จะเอารวบกันเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักเดจาวูนะครับเดจาวูก็คือการฝันหรือว่ามีความคิดว่าเราเคยทำมันนี้ไปตรงนี้แล้วเหมือนอย่างเช่น ผมเดินไปตลาดตอนเช้า ผมเลยเกิดเดจาวูเอ้าทำไมเหมือนเหมือนกูเคยมารอบนึงแล้ว แล้วก็แบบประมาณว่าจ่ายเงินแม่ค้าไปยี่สิบแล้วมือมือยื่นแบบเนี้ยแล้วผมก็เดจาวูเอ้า ทำไมเหมือนเคยทำแบบนี้แล้ววะเป๊ะๆอะไรประมาณนี้ นี่นะครับเรามาดูกันนะครับทฤษฎีแรก อดีตสิ่งใดก็ตามที่เคยเกิดขึ้นไปแล้วในอดีตจะย้อนกลับมาเกิดขึ้นซ้ำอีกเราจะผ่านประสบการณ์มากมายและบางสิ่งอาจจะหลงเหลือในความทรงจำแล้วย้อนเกิดขึ้นอีกทำให้เรารู้สึกว่าเคยเห็นมาก่อนนะครับสองทฤษฎีพลังจิตนะครับเดจาวูเป็นพลังจิตรูปหนึ่งบ้างก็เป็นทิพย์จักขุญาณนะครับความรู้คล้ายตาทิพย์ซึ่งได้มาจากการเจริญสมถภาวนาในหมวดของกสิณสามกองคือเตโชกสิณ โอทากสิณ และ อาโลกสิณจากทั้งหมดสิบกองนะครับเราทุกคนมีพลังจิตเพียงแต่จะอ่อนเข้มบางทีเพราะเราไม่ได้ฝึกจะเก็บ กดไว้ภายในวันดีคืนดีก็ล้นออกมาตามตำราถ้าได้ฝึกเราสามารถควบคุมพลังจิตมีเหมือนนักพยากรณ์หลายคนพยากรณ์ได้จากการเพ่งว่ามีผู้หนึ่งมีเดจาวูแรงกล้ามากหากใครเปรียบได้ไม่เขาชื่อ ทำไมผมอ่านตึกตึกตึกเนี่ย เเดี๋ยวหายใจก่อน ก็คือนอสตราดามุสอ่านี่ก็คือคนที่เป็นคนทำนายนะ คนทำนายอะไรต่างๆนานาเดี๋ยววันหลังใครอยากฟังคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมมาทำคลิปนอสตราดามุสแยกให้นะต้องเร่งเพราะว่าเดี๋ยวแบตหมดนะครับแบตกล้องอะ ทฤษฎีที่สามนะคือจักรวาลคู่ขนานนะครับอธิบายเกี่ยวกับโลกคู่ขนานคือจักรวาลคู่ขนาน หมายถึงจักรวาลที่ดำเนินไปพร้อมกับจักรวาลที่เราอยู่ทฤษฎีนี้มีนักฟิสิกส์เริ่มคิดค้นมาเหตุการณ์ที่เรากำลังลังเลอยู่สองทางแต่เราก็ตัดสินใจไปทางหนึ่งแล้วคิดว่าแล้วคิดไหมว่าณวันหนึ่งเราตัดสินใจไปอีกทางหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้นทฤษฎีนี้เกี่ยวกับโลกคู่ขนานนะครับจึงคิดค้นเพื่ออธิบายเหตุการณ์ความผันผวนของมิติเวลาเหล่านี้ทุกๆเหตุการณ์ที่เรามีตัวเลือกสองตัวเลือกจะเกิดโลกคู่ขนานสองโลกและจากสองโลกถ้าเรามีเหตุการณ์ที่ต้องตัดสินใจสองทางก็จะเกิดโลกคู่ขนานอีกสองโลกจึง โลกคู่ขนานจึงมีจำนวนนับไม่ถ้วนอืม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สี่อันสุดท้ายเลยนะครับทฤษฎีคิดไปเองตามแนวคิดของนักวิทยาศาสตร์อธิบายว่าเกิดจากสมองแปลข้อมูลผิด พลาดพูดง่ายๆคือไม่ได้เห็นมาหรอกครับแต่คิด แต่คิดไปแล้วว่าเห็นมา อันนี้เหมือนแบบ มึงเพ้อไปอ่ะ <laughs> อันที่สี่คือทฤษฎีสุดท้ายมึงเพ้อไปเองนะครับ จะมีประมาณนี้ มาสรุปกันเลยนะครับสำหรับวันนี้คลิปวันนี้ก็คือมีเรื่องของจักรวาลคู่ขนานที่ การผันผวนของเวลา มีตัวเลือกสมมุติเรามีสองตัวเลือก มิติเวลาก็จะแตกไปอีกมิติหนึ่ง ว่าสมมุติว่าเราเลือกอีกสิ่งหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น สองก็คือเรื่องเดจาวู มีความอาจจะมีความเกี่ยวข้องกัน กับ เรื่องโลกคู่ขนาน จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเรื่องหมอดู หมอดูมอสนอสตราดามุสใครอยากให้ทำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์นะครับอันนี้เรื่องผมผมเห็นในคอมเมนต์นะผมเลยมาทำแบบ ทำ เล่าให้ทุกคนฟัง ก็ใครที่อยากได้ความรู้เพิ่มเติมก็ไปพิมพ์ในเน็ตได้ครับมีเยอะแยะครับเรื่องเดจาวูเรื่อง โลกคู่ขนาน ก็ไปลองไปอ่านไปอันนั้นกันเรื่อยๆแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีฟันธงนะว่าจริงหรือไม่จริงยังเป็น แค่ทฤษฎีอยู่นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจในในการทำคลิปต่อไปของพวกผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ